สวยมาก <laughs> สวยมาก อันนี้จะเป็นฟาร์มดอกคาโนล่าเขาค่ะ โอ้โห สวยมาก สุดลูกหูลูกตาค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ นี่ให้ดูค่ะ มาถึงแล้ว อันนี้จะเป็นทุ่งดอกคาโนล่า ดอกคาโนล่าคือดอกไม้ที่เขาทำน้ำมันค่ะ อันนี้แดดมันจะส่องก็จะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ดู สวยมาก สวยมาก เห็นไหมคะด้านหลังจะให้ดูนี่ อันนี้คือทุ่งดอกคาโนล่าของออสเตรเลีย ดับเบิลยู เอ ค่ะ หรือว่า Perth Western Australia สวยมาก อันนี้มันจะสะท้อนแสง เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกเนาะ สวยมาก สวยมากเลยค่ะ โอ้เยอะมาก พาดูนะคะเนี่ยสวยจริงๆ โอ้โห สวยมาก สุดลูกหูลูกตาค่ะ อันนี้จะเป็นฟาร์ม ดูด้านหลัง โอ้โห สวยมาก โอ้ ทุ่งดอกคาโนล่าค่ะ ของ Perth Western Australia ค่ะ สวยมาก อันนี้เขาจะทำเป็นฟาร์มเนาะ เราขับรถผ่านมาจะเห็นช่วงนี้ค่ะ จะเป็นหน้าสปริง โอ้โห สุดยอดบรรยากาศ ดู <laughs> เหมือนอยู่ดินแดนสวรรค์สวยมากค่ะ อันนี้เข้าไปไม่ได้เนาะ เพราะว่าเขาจะทำรั้วกั้น แต่ว่าเราถ่ายรูปได้ค่ะ ดูบรรยากาศ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นฟาร์มดอกคาโนล่าเขาค่ะ โอ้โห สวยมาก สุดลูกหูลูกตาค่ะ อันนี้จะเป็นแบบทางนู้นนะคะ ดูทางนู้น โอ้โห แถวภูเขานู่นค่ะ มองไปตรงเหลืองๆนะใช่หมดเลยค่ะ ดูทุ่งนี้ ใครขับรถผ่านมาเขาก็ต้องมาแบบนั่นค่ะ เขามาถ่ายกันดู ดูนู่นนู่น โอ้เยอะมาก สวยมาก สีเหลืองอลามค่ะ สวยมาก สุดลูกหูลูกตาค่ะ สวยมาก เขาขับรถผ่านมาเขาก็จอดถ่ายกันค่ะ อันนี้เราก็จอดถ่ายดูสวยมาก เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ เหมือนดอกไม้เลย สวยมาก เก็บบรรยากาศให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นในตัวเมืองโยกนะคะ เรากำลังจะเข้าไปในโยกค่ะ แต่ยังไม่ถึงเนาะจอดรถค่ะ เก็บภาพประทับใจกัน นี่รถเราจอดไว้นี่ นี่มีช่างภาพของเรา ตอนนี้ก็ดูดอกไม้สวยก่อน สวยมาก อันนี้จะเป็นถนน เมื่อกี้เห็นเขาจอดกันเยอะแยะค่ะ เขาขับไปหมดแล้ว ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นยูคาลิปตัสทั้งนั้นค่ะ ช่วงนี้จะเป็นหน้าสปริงดอกไม้อ่าออกค่ะ ดอกไม้ผลิเนาะ คนก็จะแบบนิยมมาดูนี่ค่ะ สวยสวย หน้านี้หนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะ ให้ดูเนาะ สวยมาก สีเหลือง ดูสุดลูกหูลูกตาค่ะ สวยมาก เหมือนอยู่ในสวรรค์เนาะ สวรรค์ดอกไม้สวยมากค่ะ
อืม
สวยมาก <laughs> สวยมาก ดอกคาโนล่าสวยมาก โอ้โห สุดลูกหูลูกตา สวยมาก beautiful เมื่อกี้ลงไปถ่ายรูปเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะไปถ่ายที่อื่นกันเนาะ ยังมีด้านด้านหน้านะมีเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปถ่ายมุมหน้ากันเนาะ นี่เตรียมตัว สองข้างทางกับมีแต่ต้นดอกคาโนล่าสวยมาก เขาทำเป็นฟาร์มเนาะ เยอะมากค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นฟาร์มเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นบางที่เนาะ แต่ทางนี้นะแบบโอ้โห เยอะมากเหลือง แบบว่าสวรรค์บนดินจริงๆค่ะ สวยมาก สวยสุดๆเลยค่ะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นตัวเมืองโยกค่ะ นี่มองไปก็แบบทุ่งดอกคาโนล่าสวยมากนะ ทางนู้นเห็นเหลืองอลามเลย นี่ทางนู้นวิวค่ะวิวโยก โยกค่ะ นี่บรรยากาศเนาะสวยมาก อันนี้จะออกนอกเมืองอ่าเพิร์ธ ดับเบิลยู เอ นะคะ โยกนี่ก็จะมาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ ขับรถมาเนาะ บรรยากาศค่ะ แถวนี้ก็จะมีรถไฟค่ะ ถนนนี้จะเป็น เส้นรถไฟ นี่ สวยทำศิลปะค่ะเขาทำอันนี้อะไรสวย
York Motel
อ๋อ สวยมากเป็นโมเทลนะอ๋อทางนี้จะเป็นโมเทลหรือว่าเป็นโรงแรมค่ะพักแบบใครมาแบบมาเที่ยวมาพักผ่อนเนาะ
here.
เยอะแยะเลย บรรยากาศค่ะ ก็จะเป็นเหมือนอ่าเอ่อ country หรือว่าอาจจะเป็นแบบ city เล็กๆค่ะ ประมาณนั้นเนาะ ค่ะ มีที่เที่ยวเยอะแยะเลย อืม อืม สวยสวย ตรงนี้ก็จะเป็นตึกเก่าค่ะ นี่ตึกเก่าของโยกสวยค่ะ สวย
Town Hall.
ทางหอจะเป็นพวก information หรือว่ามาถามสอบสอบถามตึกเก่า สวยๆค่ะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูเนาะ นี่ทางนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมัน อันนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นอ่าคล้ายๆ เป็นตัวเมืองเก่าค่ะ เป็นเมืองเก่าแล้วทีนี้เขาก็ย้ายจากที่นี่ไปอยู่เป็นในเพิร์ธตัวเมืองเพิร์ธเนาะ อันนี้จะเป็นเมืองเก่าที่แบบนานแล้วค่ะ มีแต่ตึกเก่าๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะโอ้บรรยากาศบรรยากาศ นี่เก็บบรรยากาศให้ดูสวยมาก เอ่อถ้าจะมาเที่ยวแบบเนาะชอบแบบบรรยากาศตึกเก่าค่ะ ตึกเก่านี่สวยมากค่ะเนี่ย แถวนี้จะเป็นแถว tourist ค่ะ มีร้านค้ามีอะไรแบบให้เรา เนาะจอดเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนู้นน่าจะเป็นภูเขาค่ะ ภูเขานี่ สวยมาก บรรยากาศค่ะ ตึกเก่า